โอ้โหวันนี้หลับมาเลยเฮ้ย โอ้โห ท่านผู้ชมเงียบๆก่อนนะครับ ดำดงกำลังนอนครับ เอาช่วยกรี๊ดดังๆให้ตื่นที
เฮ้ย โอ้มึงเล่นกันนานว่ะ หลับเลย ลองสักหน่อยดีกว่า เอาเลย
ไหวหรือเปล่า
เว้ย ฉันชื่อดำดงอยู่ดงมองไปไม่เคยเจอแสงสีที่สวยมากมายไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีน้ำไม่มีไฟอยู่ซอยเดินเดียวมันก็ซอยเดียวได้
เสียงกรี๊ดมา
อยากจะมีแฟนเกี่ยวแข้งข้างกายคู่กับย่าตาคู่กับยายไม่สวยไม่ใช่คุณเองจะตายถ้ารักกันเร็วคนไม่ใครไม่ไงจะมีทีเด็ดจนเจ็บมาก
โอ้โห สเต็ปดำดงหนึ่งสเต็ป
เฮ้ยเขาทายกันแล้วนั่นน่ะหยุดหยุด หยุด เฮ้ย เฮ้ยเขาถ่ายกันแล้วนั่นน่ะ
ขออนุญาตสักครู่ครับ Honda City ซอสราซอเสือ2959ขยับรถด่วนครับ ไปไหนดำดง
ไปขยับรถเลยดิ
ไม่ใช่รถเธอ
อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ท่านผู้ชมที่เคารพรัก วันนี้เรามาถึงนนทบุรี เราจะสร้างตำนานที่วัดแห่งนี้ ยิ้มใหญ่สตูดิโอเตรียมแผ่นกล้องครับ
โอ้เขาถ่ายกันเต็มแล้วนะนะ
เราจะทำให้ทุกคนได้รู้ว่านนทบุรีหรือวัดนี้มีดำดงเป็นของตัวเอง คู่มือวิธีทำง่ายๆ 1. ยกมือสูงสูง 2. ส่งเสียงกรี๊ดดังๆภาพนี้จะ on air ไปทั่วประเทศนับ 1 นับ2นับ3 เอาเล
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นาย
ย
ฮ่า
กรี๊ดดังๆหน่อยขออีกหน่อยขออีกหน่อ
ฮ่า
ย
เฮ้ย หยุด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  หยุด หยุด เฮ้ย หยุด เพราะเขาไม่หยุดว่ะ เขาไม่
ถ้าไม่หยุดงั้นขออีกหนึ่งชุดจัดมา
โอ้ย โอ้ย เยอะเยอะเยอะพอแล้วพอแล้วพอแล้วทุกคน โอ้โห โอ้ย คนเยอะคนแยะไปหมดเลยนะน่ะ เฮ้ย อันนี้แฟนอันนี้แฟนขับใคร นวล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 โอเคโอเคโอเค โอ้ยใครดันอ่ะ โอ้โอ้ โอ้ เออเออเออ โอ้โห ไม่ตายเลยวะ กินข้าวไว้ยัง กินข้าวไว้ยัง กินได้ยัง เออเหมือนกันนะไม่กินเหมือนกันเลย แล้วปะ แล้วเขาก็ว้าวว้าวกันแบบนี้ทั้งคืนเลยนะตะกลุ่มตรงเนี้ย
อ๋อที่กรีดนี่ไม่ใช่อะไรจ้ะ
อะไรอ่ะ
ไปดูดจ้ะ
ถึงว่าเลยนะ โอ้ คิดถึงไหม เหมือนกันนะ
วันนี้วันอะไรวันนี้วันพิเศษวันนี้วันอะไร
วันนี้วันอะไร วันนี้เป็น10 เดือนนะ
ใช่
เป็น10 เดือนนะ
10 เดือน
10 เดือน
ที่เรามาเป็นลูกสะใภ้เต็มตัวน่ะ
เฮ้ย หยุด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  เฮ้ย แต่ว่ามันจะโดนแน่มันจะโดนให้จนได้เลยนะไอ้คุงภาคเลยมึงปักดี แต่มันจะโดนให้จน
ทำไมผมจะพูดไม่ได้ก็คุณเป็นน้องสะใภ้ผมอะ
เฮ้ยมัน
โอ้โหทำไปทำมาได้เพื่อนเป็นน้องสะใภ้เฉยเลยเว้ย
อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปิก้า
ชอบเด็กก็ไม่บอก
อ้าว เด็กมันน่ารักนะ
เออ
หยุดหยุดหยุด เห็นไหม คนนี้น่ารักไหม แฟนเราเอง ตาน้อยไหม ตาน้อย ตาตี I love มือ หาไม่ได้อีกแล้วล่ะถ้าใครจะตาเล็กขนาดนี้แล้วนะ มันไม่มีแล้วล่ะในโลกนี้เขาว่าเลยถ้าหากว่าหาตาน้อยขนาดนี้เราจะต้องหลุดไปอยู่ยุโรปเลยแหละ โอ้ แต่เมืองไทยก็น่าจะมีเธอคนเดียวแล้วนะมั้ง ตากับปากมันช่าง balance กันซะเหลือเกินล่ะ
นี่แหละครับจุดขายของนุกกฤษดา ที่มัดใจ น้องนุ่นได้ ผมขอ เล่าบรรยากาศให้ฟังสักหนึ่งเรื่อง
โอ้โหมันเล่าแล้วมันเล่าแล้วทุกคนอุดหูเจ้านี่เลย
ทุกคนฟังให้ดีครับ เขาเจอหน้าน้องผมครั้งแรกเขาเดินมาบอกผมเลยว่า หูยมันน่ารักจังวะ
เฮ้ย วันนี้ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกันเลย นั่นลบลายมันออกดีกว่า มีมึงเป็นเพื่อนแหละพอมันรู้คนหนึ่งแล้วชาวบ้านชาวเมืองก็รู้หมดแล้วทีเนี้ย ไปหาดีกว่าไปหาคนนี้ดีกว่าไม่อยากพูดมากเลย
เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว
พูดไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยว
ไอ้ไม้ลิง
เดี๋ยว
อะไรมาวะทำไมวะ ทำไมวะ
จะไปก็ไปได้ แต่ต้องไปแบบไม่ธรรมดา
โอ้เพลงอะไรนะวะ เพลงอะไรวะ เพลงอะไรวะ เฮ้ยไอ้คนเปิด เฮ้ย เฮ้ย ไอ้คนเปิด มันเหมือนเพลงอะไรวะ มันเปิดเพลงอะไรกันแน่วะไอ้คนเปิด นี่ได้ ไม่ได้เลยเหรอ เฮ้ยมันอายเขาไม่นั่นน่ะ คนมันไม่